สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลิศอยู่ที่ BTS Siam ค่ะ ตรงนี้นะคะคือสยามสแควร์วันนะคะ เดี๋ยวเรานะจะเดินนะคะลงไปด้านล่าง มาเที่ยวตรงนี้กันค่ะ นี่ค่ะอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ ด้านข้างสยามสแควร์วันค่ะ เดินทะลุเข้าไปนะคะ ตรงถนนคนเดินตรงนั้นเลย ทางนี้นะคะคือ BTS Siam ค่ะ ถ้าจะมาสยามสแควร์วันนะคะ ออกทางออกที่ 4 นะคะ เดี๋ยวลิศนะจะเข้าสยามสแควร์วันเนี่ยทะลุออกไปนะคะ ทางอีกฝั่งหนึ่งทางนู้น นะ แล้วเราจะไปเริ่มเดินจากทางนู้นนะคะ มาทางนี้ค่ะ ไปเริ่มเดินจากด้านในนะคะ ออกมาทางด้านนอก ทางด้านขวามือลิศเนี่ยเป็นสยามพารากอนค่ะ จะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ ไปตัดภาพไปเลยนะคะ ด้านในไม่ถ่ายนะ ออกมาแล้วนะคะลิฟต์มาทางลิฟต์นะคะ ลงลิฟต์มาหรือว่าเพื่อนๆจะเดินมาก็ได้นะคะ เป็นทางลาดๆแบบนี้นะคะ นี่ถนนคนเดินค่ะสยามนะคะ วันนี้ที่ลิศมานะคะ เป็นวันที่ 21 นะคะ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ค่ะ เวลาตอนนี้นะคะก็ บ่าย 2:48 น.วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ตรงนี้ก็จะคนเยอะนะคะ วันนี้กรุงเทพฝนตกหนักมาก ลิศไป เดินตรงซอยนาคบำรุงนะคะ แถวแถวยศเส โรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ แล้วก็ปิดคลิปอ่ะ <laughs> ปิดคลิปแบบว่า ปิดแบบจรวดนะคะ เพราะว่าลมมาฝนมาแล้วตอนนั้นน่ะ ต้องรีบขึ้นรถนะคะ พอขึ้นรถได้ปิ๊บแป๊บเดียวนะคะ ไม่ใช่ปิ๊บ <laughs> แป๊บเดียวเท่านั้นแหละฝนเทกระหน่ำค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โชคดีนะคะกระหน่ำหนักตอนอยู่บนรถนะคะ พอมาถึงตรงพารากอนเนี่ย ตรงสยามเนี่ยเขาเริ่มซานะคะ ลงเม็ดปล่อยๆแล้ว นี่ก็เลยไปเดินเล่นนะคะ ไปเดินเล่นตรงพารากอน แล้วก็ออกมานะคะ ว่าจะไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์ต่อ ระหว่างทางไปนะคะ เราก็เห็นตลาดเนี่ย ก็เลยพาเพื่อนๆดูซะหน่อยนะคะ มีอะไรขายบ้างเอ่ย นี่ตรงนี้นะคะ อยู่ ใกล้กันกับโรงแรมโนโวเทลนะ เมื่อกี้นี้ที่เปิดคลิปอ่ะ เรายืนกันอยู่ตรงนู้นค่ะ ฝั่งตรงนู้นนะคะ เข้าไปเดินกันเลย มีเสื้อผ้านะ ตรงนี้เขาก็จะเริ่มสักประมาณ 10 โมงนะ ถึงประมาณ 2-3 ทุ่มอ่ะเพื่อนๆ เสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ เสื้อผ้าวัยรุ่น เอาทีละฝั่งไหมลิศเดินเก็บให้เพื่อนๆชมแบบไม่รีบ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดลิศ <laughs> วันหยุดลิศนี่คือเดินหาซื้อของนะคะ มันจะมีของบางอย่างแหละที่เราต้องซื้อนะคะ เราก็เลยซื้อตอนต้นปี เอาไปลดหย่อนภาษีค่ะ เดี๋ยวก่อน 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะหมดเขตแล้ว อะไรที่ซื้อเราต้องใช้อะค่ะ เราก็จะซื้อช่วงนี้เอาไว้ก่อน <laughs> ที่บ้านก็จะมีนะคะ พวกทิชชู่ทิชเชอร์นะคะ เป็นลังนะคะ ซื้อเก็บไว้ <laughs> จริงๆเราไม่ต้องกระตุ้นตัวเองขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เอาที่มันจำเป็นจริงๆ ปีนี้ใช้ได้ต้อง 50,000 เนี่ย ก็คือเป็นสินค้าทั่วไปนะคะ 30,000 แล้วก็เป็นสินค้าชุมชน โอท็อป อะไรเนี่ย ที่เข้าโครงการอะนะคะ อีก 20,000 แต่จริงๆนะ เพื่อนๆไม่ต้องไปกระตุ้นตัวเองให้ซื้อให้ครบหรอก มันไม่จำเป็นนะคะ ก็เอาที่เราต้องใช้จริงๆแหละ มุมนี้สวย เดี๋ยวจะวนทางนี้อีกนิดนึงให้พี่ๆชมกัน เก็บนะคะ รองเท้าราคา 250 นะคะ พวกเสื้อผ้าก็ 150 280 ค่ะ สยามก็ยังเป็นสยามอยู่นะคะ จากรุ่นพ่อรุ่นแม่มารุ่นเรานะคะ แล้วก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรพวกนี้ เสื้อน่ารัก จริงๆจะมีทางซอกซอยเข้าไปนะคะ ก็มีของขายเยอะเลย เลยก็ไม่ได้พาไปทะลุทะลวงนะ เอาแบบเส้นตรงๆ เพราะเดี๋ยวจะเดินนะคะ ขึ้นสกายวอล์กไปเซ็นทรัลเวิลด์อีกค่ะ <laughs> จะไปซื้อรองเท้าอะเพื่อนๆ อยากได้ผ้าใบอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่สีมันแบบไม่สว่างกระจ่างแจ้งจางปางอะไรขนาดนี้นะคะ สักคู่หนึ่ง คู่นี้ก็ลิดซักบ่อยค่ะ พอสีเขาสดเนี่ยค่ะ เวลาเขาเปื้อนเขาจะเห็นง่าย พอลิดซักบ่อยมันก็เลยกาวอะนะคะ มันจะไปก่อน กาวรอบๆอะ เพราะว่าเราแช่นะคะ แต่เขาใส่ดี เขาใส่ดี เวลาเดินมันจะเด้งๆเท้าอะ เลยขี้เกียจก้มกล้องลงไปนะ <laughs> จริงๆก้มกล้องลงไปลิจะแท็กตะกร้าขายให้เพื่อนๆได้ด้วยนะ บางทีเราก้มลงไปแล้วแท็กอะ YouTube อะเขาก็เอาออกนะคะลิก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะคะที่แบบว่าต้องแท็กแบบเห็นขนาดไหนอะไรแบบนี้ลิหลังๆลิก็เลยไม่ค่อยแท็กนะคะจะแท็กจริงๆก็คือนาฬิกาที่ลิใส่นะคะ ของที่ลิแท็กตะกร้านะคะมันจะเป็นลิงก์ไป Shopee เพื่อนๆกดเข้าไปมีอะไรในร้านเขาสามารถสั่งได้เหมือนกันค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่ลิแท็กอย่างเดียวนะคะตัวไหนก็ได้ ในนาฬิกานั่นน่ะร้านเขามีของขายเยอะมากเพื่อนๆลิก็เลยแท็กนาฬิกาไว้อย่างหนึ่งเผื่อพี่ๆเห็นแล้วแบบอยากซื้อโคมไฟระย้าอะไรพวกเนี้ย <laughs> มันจะเป็นพวกอุปกรณ์ไอทีอะไรพวกนี้นะคะเยอะมาก พอลิเห็นนะคะมีคนสั่งโคมไฟระย้า <laughs> ลิก็เอ๊ะลิไม่ได้แท็กโคมไฟระย้าอ๋อมันเป็นของนะคะจาก ในร้านเขา สวยดีนะคะ เป็นมุมสวยๆจุดนั่งทานตรงกลางค่ะ ลิขอบคุณ Super Thanks มากเลยนะคะจากคุณไบอันเจียนะคะ Super Thanks ลิมาในคลิปตลาดโบเบ้ขอบคุณมากๆค่ะ มาทางนี้จะเป็นของกินแล้วนะ ดานะคะโรตี มีข้าวไข่เจียวด้วย ฟองละ40 2ฟอง50นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง กุ้งเผา กล่องละ200ค่ะราคาอาหารก็ไม่ได้แพงนะคะเนี่ย ปลาหมึกย่างไม้ละ100ถึง350ค่ะแล้วแต่ไซส์ นี่โอวัลตินนะคะ นี่ออกมาทางด้านหน้าค่ะ ฝั่งตรงข้ามสยามพารากอนค่ะ โอ้สวยจัง เอาหมุนเข้าไปอีกรอบนะคะ หมุนเข้าไปฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง ซากุระค่ะ ร้านน้ำมะพร้าวนะคะ จะเป็นของทานเล่นง่ายๆนะคะ ของกินเล่นๆอ่ะ อะไรพวกหมูปิ้ง หมูเนื้ออะไรพวกนี้นะคะ ไก่ ไส้กรอกอีสาน ไส้อั่ว60วุ้นเส้น60นะคะ มีหมูเปรี้ยว ราคาก็กลางๆค่ะ เหมือนตลาดทั่วไปนะคะในกรุงเทพ ลูกชิ้นนะคะ ไม้ละ10ข้าวกล่อง โอ้ ให้ไข่ทั้งใบ 70 บาท ผลไม้นะคะ โรเล็ก ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศนะคะ ตลาดน่ารักน่ารัก มีของกินนิดหน่อยนะคะ เป็นพวกทานเล่นเดินกิน แล้วก็เป็นพวกเนี่ย ที่คาดผมนะคะ เสื้อผ้ารองเท้า ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเดินเล่นนะคะ มาอุดหนุนร้านค้ากัน วันนี้ปิดคลิปตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ